มาลีลากาแฟกันเถอะ คือแบบรู้สึกเพลียๆแล้วอะวันนี้ เป็นหวัด พอฝนตกนิดหน่อยจามไอทีเนี้ย อาการเริ่มออกแล้ว กลายเป็นคนแพ้อะไรนิดๆหน่อยๆไปแบบไม่รู้ตัวเลยอะ เออแปลกไหม จากคนที่แบบ แข็งแรงไม่เคยป่วยเลยไม่เคย ไม่เคยกินยาเลยอ่ะไม่รู้จักเลยยาพาราเนี่ยไม่รู้จักเลย จนตอนนี้นะ จะต้องมีพาราไว้แบบ มีทั้งไอโบรเฟนมีทั้ง พาราที่แบบเป็น softgel มีทั้งพารา อ่าเม็ดสีขาว เดี๋ยวนี้คือแบบว่ายาสามัญประจำบ้านน่ะ ต้องมีไว้เลยอ่ะ เมื่อก่อนนะฝนไม่เคยได้รู้จัก ช้อนอยู่ไหน ไม่เคยได้รู้จักกับ ยาเลยอ่ะ ทุกวันนี้นะ ต้องมีอ่ะ
มาลีลากาแฟกันเถอะ คือแบบรู้สึกเพลียๆแล้วอะวันเนี้ย เป็นหวัด พอฝนตกนิดหน่อยจามไอทีเนี้ย อาการเริ่มออกแล้ว กลายเป็นคนแพ้อะไรนิดๆหน่อยๆไปแบบไม่รู้ตัวเลยอะ เออแปลกไหม จากคนที่แบบ แข็งแรงไม่เคยป่วยเลยไม่เคย ไม่เคยกินยาเลยอ่ะไม่รู้จักเลยยาพาราเนี่ยไม่รู้จักเลย จนตอนนี้นะ จะต้องมีพาราไว้แบบ มีทั้งไอโบรเฟนมีทั้ง พาราที่แบบเป็น softgel มีทั้งพารา อ่าเม็ดสีขาว เดี๋ยวนี้คือแบบว่ายาสามัญประจำบ้านน่ะ ต้องมีไว้เลยอ่ะ เมื่อก่อนนะฝนไม่เคยได้รู้จัก ช้อนอยู่ไหน ไม่เคยได้รู้จักกับ ยาเลยอ่ะ ทุกวันนี้นะ ต้องมีอ่ะ